ตอนแรก ที่คิดเอาไว้นะครับรถโล่งๆขับชิวๆเรื่อยๆแต่อันนี้แม่งรู้สึกว่ามันจะผิดคาดไปหน่อยร้อนก็ร้อนรถก็ติดมันชิวตรงไหนวะ อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆนะตอนนี้ที่ผมขับมอเตอร์ไซค์อยู่ก็คือวันที่ วันที่อะไรวะ สิ้นปีอะ แม่งก็ไม่รู้จะไปไหนอะอย่างที่บอกในคลิปนะคลิปคลิปก่อนหน้าครับ เพื่อนๆของผมก็มีหนทางของตัวเองทุกคนนะครับส่วนตัวผมนี้ไม่มีหนทาง เลยเคว้งคว้าง ไม่รู้จะไปไหน ก็เลยว่าจะขับรถไป เอาชีวิตไปทิ้งทะเลหน่อยนะครับที่ชะอำ แต่ว่ารถติดชิบหายเลยครับนี่เพิ่ง นี่เข้าสมุทรสาครหนึ่งนะครับเนี่ยทำไมรถแม่งติดขนาดนี้ เนี่ยนี่ฟาร์มจระเข้ครับ นี่ฟาร์มจระเข้สมุทรสาคร รถไม่ค่อยติดเลยครับรถไม่ติดตั้งแต่สมุทรสาครเลยเนี่ย ดูดิ โห สงสัยคนไปชะอำไปดูพลุกันแน่ๆเลย เพราะว่าคืนสิ้นปีที่ชะอำหรือว่าหาดหัวหินเนี่ยมันจะ จุดพลุกันเยอะเหมือนกันจุดที่หาดเลย สวยสวยเหมือนกันครับใครไม่เคยมาก็ ลองมาดูได้ผมว่าน่าจะสวยกว่าพัทยามั้ง พัทยาเขาตกจุดที่ตึกอ่ะอันนี้เขาจุดที่หาดอ่ะเพราะพัทยามันไม่ค่อยมีหาดไงถูกปะมันมีแต่ตึกแต่ชะอำมันหาดมันเยอะชะอำหัวหินอะไรเงี้ย หาดมันยังเยอะอยู่ครับ อ๋อแต่ว่า เออว่ะผมลืมไปปีนี้เขาให้จุดพลุหรือเปล่าวะ อ้าวเฮียขับมาแม่งกูโคตรงงเลย อ้าวเฮียขับมาก็ลืมคิดเลยว่า เขาจะไม่ให้จุดพลุหรือเปล่าปีนี้แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่จุดพลุแล้วก็ไปพักผ่อนที่ทะเลเนาะ เนี่ยดูดิรถเขาติดเลย ถ้าใครขับรถมาก็ มึงก็เข้าดาวในรถแล้วกันนะ <laughs> ปกติมันไม่ค่อยติดขนาดนี้หรอกครับเส้นที่ออกไปหัวหินชะอำเนี่ยครับมันมันไม่ได้ติดขนาดนี้ โอ้โห ตอนแรก ที่คิดเอาไว้นะครับก็คือกะจะเอ๊ะขับรถชิวๆสบายๆไป หัวหินไปชะอำ ชิวๆสบายๆไปหัวหิน รถโล่งๆขับชิวๆเรื่อยๆไอ้เหี้ยนี่มัน แต่อันนี้แม่งรู้สึกว่ามันจะผิดคาดไปหน่อย ไม่ชิวเลย ร้อนก็ร้อนรถก็ติดมันชิวตรงไหนวะ แล้วเซ็งก็เซ็ง ขับอยู่คนเดียว ไม่มีคนคุยด้วยเลย แล้วรถติดนี้เราก็ขับเร็วไม่ได้อีกโอ้ พอรถติดอย่างนี้อันตรายครับขับเร็วไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้ว่า พี่ๆเขาจะเปลี่ยนเลนกระทันหันตอนไหน เดาใจไม่ได้เลยก็ต้องขับแบบช้าเผื่อเบรกเนี้ย เออแล้วเมื่อวาน ผมก็อยู่บ้านใช่ไหมไม่มีอะไรทำผมก็เลย เปลี่ยนหัวเทียนเองซะเลยคือจริงๆแล้วมันรถผมมันถึงระยะเปลี่ยนหัวเทียนกับเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนานแล้วแหละ แต่ผมไม่ค่อยดูแลมัน <laughs> แล้วก็ผมสอบถามราคาเข้าศูนย์หรือว่าตามร้านข้างนอกที่เขาคิดค่าเปลี่ยนหัวเทียนอะไรเงี้ยเปลี่ยนกรองอากาศอะ มันราคาค่อนข้างแพงอยู่ครับน่าจะห้าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะห้าร้อยถึงพันหนึ่งอะผมเลยเอ้ยซื้อมาเปลี่ยนเองแม่งเลย เพราะว่า เราก็น่าจะ เพราะเราเคยเปลี่ยนหัวเทียนกับรถมอไซค์ทั่วไปบ้านๆ สูบเดียวหรือว่ารถสองสูบ แล้วกรองอากาศก็เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่ได้ยากครับมอไซค์ ก็เลยลองรื้อรถตัวเองดูเมื่อวาน เปลี่ยนหัวเทียนโอ้โห เหนื่อยมากครับ <laughs> สำหรับทางแค่เปลี่ยนกรองอากาศก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็แค่ยกถังน้ำมันออกแล้วก็ เปิดกล่องกรองอากาศออกแล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศนี่ไม่กรองอากาศเปลี่ยนไม่ยากครับแต่ถ้าเป็นหัวเทียนนะเปลี่ยนค่อนข้างลำบากครับยิ่งถ้าเครื่องมือไม่ครบนี่เหนื่อยชิบหายเลยครับ แล้วเมื่อวานที่บ้านผมว่าเครื่องมือไม่ค่อยครบครับผมไม่ค่อยเหนื่อยเลย เพราะว่าที่มันเหนื่อยมันไม่มันไม่เหนื่อยเพราะอะไรนะมันเหนื่อยเพราะว่าที่มันแคบครับแล้วมันเป็นรถรถมันเป็นสี่สูบแหมมันไม่เหมือนรถสองสูบหรือว่าสูบเดียว ถ้ารถสองสูบใช่ป่ะตัว ตัวหัวเทียนอ่ะมันก็ มันก็จะอยู่ตรงกลางของตัวรถอ่ะนึกภาพออกไหม มันก็จะดึงออกมาง่ายไงถอดก็ง่ายดึงออกง่ายเปลี่ยนง่ายแต่พอเป็นสี่ปุ๊บอ่ะ มันเรียงกันแนวขวางถูกป่ะเออแล้วมันอยู่ตรงช่วงหน้ารถที่มันเป็นช่วงแบบช่วงคอตัววีของหน้ารถไง แล้วมันก็เรียงกันสี่ตัวอย่างเงี้ย ซึ่งไอ้สองตัวริมอ่ะมันเบียดกับโครงรถมากๆเลยอ่ะ คือแบบโอ้โหเมื่อวานเปลี่ยนเหนื่อยมาก เพราะว่าเครื่องมือเราไม่ครบเลยครับ ไอตัว ประแจก๊อกแก๊กแล้วก็ก้านต่อประแจอ่ะมัน มันใหญ่แล้วเวลามัน มันต่อกับบล็อกถอดหัวเทียนก็ยิ่งยาวเข้าไปใหญ่แล้ว พอเวลาใส่แล้วพอเวลาใส่เข้าไป เพื่อถอดหัวเทียน ตัวที่ตัวริมครับมันติดกับโครงรถนะครับเปลี่ยนเหนื่อยมากกว่าจะหาวิธีเปลี่ยนได้ แล้วที่ที่ที่ใช้ในการเปลี่ยนก็แคบแคบ เพราะบล็อกเครื่องยนต์มันวางมันวางเอนไปข้างหน้ามันไม่ได้วางตรงๆอ่ะอืม ก็ตอนแรกว่าจะทำทำรีวิวให้เพื่อนๆดูแหละว่าเปลี่ยนหัวเทียนยังไงเปลี่ยนกรองอากาศยังไง แต่ทำไปทำมาแม่งเหนื่อยว่ะ ก็เลยไม่ถ่ายละทำอย่างเดียวดีกว่า <laughs> แต่ผมก็พอถ่ายรูปเอาไว้บ้างนะ แรกๆอ่ะ ก็ถ้าใครสนใจจริงๆอ่ะนะอยากให้ผมรีวิวเปลี่ยนหัวเทียนของตัวรถ cbr หกห้าศูนย์ ที่เป็นตัวสี่สูบเนี่ย ก็ก็ลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็ จะหาวิธีบรรยายไปพร้อมกับตัวรูปให้ให้ฟังแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย เออเรามาถึง แยกที่จะไปราชบุรีหรือไปเพชรบุรีนะครับแหม เราก็มาถึง น่าจะครึ่งทางแล้วนะครับเลี้ยวไปเพชรบุรีเลย นี่ เห็นไหม ข้างหน้าเราเริ่มเห็นภูเขาแล้วนะครับ เห็นภูเขาไหมอยู่ข้างหน้า เห็นป้ายข้างหน้าไหมครับอ่า เรากำลังเข้า เพชรบุรีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
Sand in the sun, cannons and guns, bandanas and rum. This is the life for me, Tortuga.
เดี๋ยวอีกสักพักเราก็คงถึงแล้วล่ะครับ นี่รถโล่งขึ้นเยอะนึกว่ารถจะติดแบบเมื่อกี้ตลอดทางอ๋อมันก็ติดอยู่แค่ตรงนั้นแหละช่วงคอขวดตรง สมุทรสาครอะไรพวกเนี้ย ถนนมันแคบมั้ง มาชะอำถ้าไม่เห็นใน ต้นไม้ไอ้แบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรน่าจะเป็นต้นสักนะเนี่ย เป็นต้นสักตลอดทางเลย เนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งแบบเนี้ย แปลว่ามาถูกทางกันนะครับไม่หลง <laughs> อ่ารถเก๋งคันนี้เขาก็เขานึกว่าเราจะแซง เขาก็มีน้ำใจ ผมจะขับมาดูต้นสนนะสวยไหม ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นไหม เห็นป่ะยาวตลอดทางเลย โอเค เรารีบขับไปดีฝ่า มาถูกทางปะเนี่ย มันน่าจะใช่แหละผมจำไอ้ภูเขาลูกนี้ได้ ภูเขาที่มีเจดีย์อยู่ข้างบนมีวัดอยู่ข้างบนเนี่ย แล้วก็มี เสาไฟฟ้าเสาสัญญาณอากาศอยู่ข้างบน ใช่แหละ นี่ไงชะอำประจวบตรงไปนะครับ ไอ้ยมึงจะโฉบไปโฉบมาไหมวะ มันเป็นมอไซค์หรือไง อ่า เออถูกทางแล้วแหละผมจำโค้งนี้ได้ โค้งมาแล้วก็จะเจอภูเขาลูกนี้แล้วก็มีวัดอยู่ข้างบนไอ้โค้งนี้เลย ใกล้ถึงแล้วเนี่ย ตอนนี้เราขับมาทั้งหมด จากบ้านผมมาหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลนะครับ อ่าถึงทางเลี้ยวเข้าหาดแล้วครับ เฮ้ถึงจะถึงแล้วข้างหน้าเป็นทางลงหาดแล้วครับ ไปสิวะ เย่เรามาถึงแล้วนะครับในหาด ชะอำนะครับ โอเคถึงแล้วเดี๋ยวขับกลับแล้ว คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
โอ้ยนานดี